โอ้ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ วันนี้สาวตุ๊กไปใส่
ของทุกอยู่ใน
อยู่ไหน
อร่อยดีเวลาเหลือเวลา
โอ้
แม่มาหมดก่อน ตามบาทเดียวเหลียวบดมือเลยตัว
ได้หยังเมื่อเนาะแม่
ว่าได้ได้หยังอยู่
ท่านใด
แบบใหม่แม่แบบใหม่หนู
สวัสดีคนสวยน้องตุ๊ก
สบายดี
กินข้าวแล้วยัง
กินข้าวเช้าได้ยังแต่ข้าวเพล
เป็นยังไงพอสำบาย
เช้าแล้ว
ข้าวแล้ว
อืม เอาสากกับเรือ
นะครับเบิงน้องตุ๊กขายของนี่แหละครับ
<laughs>
ขายหวด ขายสากกระเบือนะครับ ขายทุกอย่างนะครับ ติ๊บเข่า
ฝากง่ายหาซื้อค่ะ อืมจ้า
สากสากสาก
มาแดง
สากกระเบือยันเรือรบครับ มีเรือรบผมมีขายเด้อมึงนี่ <laughs> โอ้งามๆนะพี่น้อง เอฟ ซี กระติบเข่านะครับนี่ โอ้อันนี้ไงนั่นขายไปแล้วบ่นั่น แม่นบ่น้องตุ๊กอันนี้ไงขายไปแล้วบ่
ขายแล้ว
โอ้ ขายเก่งเก่ง
เขามาเบิ่งก่อนได้ค่ะ เขาไปเบิ่งก่อนได้ค่ะ
อ่าเข้ามาเบิ้งแม่เข้ามาเบิ้ง เลือกซื้อเลือกหากันได้เลย มาซอยเป็นขายของตัวนี้ หาอย่างน้อครับ ถ้าเบิ้งลูกค้านะครับเพิ่นซื้อหยังน้อนี่ ฮ้อนบ่ มันฮ้อนเด้ ตื่นสายวันนี้ <laughs> สิบโมง
ซื้อห้องสิบสองค่ะ
ด้าน
ใหม่นี่หลายราคาค่ะสองร้อยสามร้อย มีแต่ตอกตอก แค่ยังให้ร้อย
คนขายงาม
สวยมาก
จังหวะมาแว่นี่คู่มือนี่
อันนี้กันนี่แล้วค่ะกันหนึ่งสองร้อยห้าสิบค่ะเป็นไง นี่สองร้อยสิบ ใช่กับบงทรายเขา
พาน้องตุ๊กดูแลลูกค้าหน่อย
กระบงทรายขาวเบิร์ดจ้า เบิร์ด เบิร์ดแมนเพิ่นยังพันเขียนยังไง ไม่ฟังเลย มันหมดมันหมด
หายังแม่
หากระบงทรายเขา
กระบงมันเบิร์ด
กระบุงใส่เข่า
ฟังเพิ่นอยู่เพิ่นจะได้ได้สิดี
มันเบิดมันเบิด
นั่น
เบิ่งด้านนอกนะครับ
หาแนวทรายเขา
เออนั่นล่ะว่ามี
บ่มีมันเบิดเพิ่นว่า กระโบมได้เป็นกระดงเป็นกระโบม
บรรยากาศนะครับทางลงนะครับ ไปช่องตะโอนะครับ ยังมีลูกค้าหลายอยู่นะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบนาที บางคนกำลังกลับมา สวัสดีครับแม่ได้หยังเนาะ
อุ้ยบ่ได้หยังดอกจะมันของแพง
ของแพง มีแต่เฮ็ดที่ในตลาด มีไผได้เฮ็ดมาแน่นั่น
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้หยังเลย บรรยากาศคึกคักนะครับ เริ่มเริ่มซาละบางคนก็เริ่มมา ร้อยห้าสิบโมบายร้อยห้าสิบนะครับ งามๆเลยผมซื้อไปไว้บ้านอยู่ห้อยบ้านนะ ยามลมมามันก็ดัง ตุ้งลิงตุ้งลิงตุ้งลิงนะครับ ได้ยังแม่ บ่ได้หยังบ่
บ่ทันได้หยังค่ะบ่ทันได้หยังค่ะ
โอ้
เพิ่งมา
ผึ่งมา โอ้สาวนี่โดนพัดลมบ่อยเนาะ
ฮ้อนหลายอยาก
ฮ้อนหลาย เมื่อวานไปเบิ่งบั้งไฟก็ฮ้อนอู้สุดยอด
อยู่บ้านใดเพิ่นอยู่ว่าบ้านเมือง
ทางลาวมีบ่งานบุญบั้งไฟ
อืม
แปดสองแปดสองก็ดีอยู่ เอามาใส่ผมบอก แปดเอ็ดแปดสองอันดีอยู่คนแอดว่าคือบ่สั่งเอาเก็บมังกรเลยบ่มีบ่
ให้อยู่นี่จักคราวนะครับเพื่อลูกค้าเข้ามา
ก็ดีอยู่ดูท่านว่านี่ก็ถามเขาที่เก็บมังกรมีบ่
เอาหยังซอยบ่ค่ะ
หรือว่าเขาบ่สมัครบ่
ไปแล้วสิ
อืม คันเราบ่มีเท่านั้นก็เอา
หลายบุรี อย่างขี่กระบองเมื่อนะครับนั่น
อยู่ไสล่ะอยู่อยู่บ้านบากบ่ได้เบิ่งบ่บ่ได้ไปเบิ่งบ่
ถ้าเบิ่งลูกค้าเพิ่นย่างขึ้นมานะครับ
คือคือบ่ให้พวกกัน เขาหน่อยจะไปถามเบิ่งให้อยู่บ้านบากเราอยู่ไกลเราขี่รถไปข้าวเดียวก็จัก
โอ้ได้หยังมาเนาะครับ
มาบ้าน
หลายอย่าง
หลายอย่าง <laughs> บางคนกำลังลงมานะครับนี่
เออไปเบิ่งเองรถลูกไปถามเบิ่งบัดหาเขามีคือว่าตังเอามาไรบ่พันนี่พันนี่เขาก็ถามเขา
ให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ
ไปสักมาบ่ได้เมื่อเซ่บ่
คนย่างไปมาก่อนนะครับ ช่องตู้ตั้งอยู่หมองไหนนะครับมี เอฟ ซี หลายท่านถามมานะครับพิกัดเลยนะครับบ้านหนองแสง เจริญพัฒนา ตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มองที่เฮาอยู่นี่เป็นตลาดช่องตู้ฝั่งลาวนะครับ
บ่เล็กก็เฮ็ดที่ละลูก
พระภิกษุสามเณรครูบาทั้งหลายแลนะครับผู้ใดสิข้ามมานะครับ
มันบ่ทัน
ให้ไปขอใบอนุญาตจากเจ้าคณะอำเภอก่อนนะครับ ในอำเภอที่ท่านอยู่นะครับถ้าเป็นอำเภอบุณฑริกก็อยู่ที่วัดป่าศรีมงคลนะครับ ไปขอใบอนุญาตจากเจ้าคณะอำเภอก่อนนะครับจึงข้ามมาได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ข้าม มาทางเมืองสุขุมานะครับหรือว่ามาหาพี่หาน้องฝั่งลาวนะครับ
จังหวะคะ
มาได้สามมื้อนะครับ ขอใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ตรง ด่านทางข้ามได้เลยนะครับใส่บัตรประชาชนนะครับ ส่วนไผสิไปเกินสามมื้อนะครับต้องข้ามด่านตมช่องเมต้องใช้พาสปอร์ตนำนะครับ
พ่อเราบ่ที่เขาพี่น้อง
สวัสดีครับแม่ได้หยังน้อ โอ้ ได้เห็ดเพาะต้องมีละเห็ดเพาะมื้อนี้มีแต่คนถือกลับบ้าน
ก็ได้ค่ะ
<laughs> ครับ
ร้อยหนึ่งจ้า
แต่พวกเขาสนิม
โอ้ได้ขายแล้ว น้องตุ๊กได้ขายแล้วนะครับ
ซื้อไปย่างข้าวจี นี่ค่ะ
เหล็กมันดีอยู่เดะน่ะเนาะ
เป็นสแตนเลส
บ่เข้าสนิม ซื้อเมืองไทยย่างสองสามเทื่อก็มีสนิมเกาะเต็มแล้วป๊าดโถอันนี้ได้หลายแท้
เป็นตาย้านปิ้งหยังก็ติดมันในสดิม
ได้ดอกกระเจียวได้เห็ดเผาะ ทางพู้นได้บักนัดนะครับ
มันกระถือเม็ดกระถือคนเดียวสองคน
แม่นครับ ป๊าดโถ คนกำลังย่างมานะครับ
สามพันร้อยแม่
โอ้ มีฮอดฝรั่งพู้นตั่วมานั่น เอ้าฝรั่งคือมาได้คัน
จักเรียนเคยฝรั่งลงมาจากแม่ว่า
ประ ประเทศเขาว่าผมว่าประเทศที่สามเขาบ่ให้ข้าม
แม่นเดี๋ยวนี้เห็นลงมาได้เลยอยู่
โอ้แสดงว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยมาเนาะ
แม่น อะไรจ้า แปดสิบบาท มาซอยด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีครับแม่ได้หยังมาครับ ผักหวาน โอ้ทางนี้ได้หวายตัวนี้ ได้ไม้กวาดนะครับ โอ้ได้บักนัด หามสองเลยตัวนั้น เริ่มซ่าละเริ่มซ่าละ เอาน้องตุ๊กว่าหยังจักหน่อย
มา
ก็เลย
อืมยังสิว่า
โฆษณาร้านเจ้าของ โฆษณาร้าน
ใครที่มาเที่ยวช่องตาอูเนาะจ้าก็ฝากมาอุดหนุนร้านเราแหน่เด้อมีประเภทเครื่องจักสานค่ะมียาสูบเหล้าเบียร์ครบชุดทุกอย่างอยู่ในร้านมีเกือบทุกอย่างเลย ไผมาก็ฝากมาอุดหนุนแหน่เด้อจ้า
สบายดี
สบาย
สวัสดีครับ อ่าพ่อใหญ่ลองแคนจักหน่อยพ่อใหญ่ลองเป่าเป็นเพลงได้บ่ เป่าเป็นเพลงได้บ่แคนน่ะ
มันก็แค่นั้นพ่อใหญ่เป่าแล้วนะ
บ่
เออเป่าใส่หมอลำ นี่แค่ไปให้ร้าน
อ๋อ พ่อใหญ่คือเป่าอันใหญ่ซั่น
เฮ้ย
อันนี้อันใหญ่นี่
บ่ดี ลูกแตกกับ
อันนี้เป่าได้เด้ดังแฮงเด้ ดังแฮงเด้เนาะ โอ้อาจารย์หมอแคนตัวนี้ เอาซะบทแหน่พ่อใหญ่เป่าได้บ่ เอาจักบทแหน่ <laughs>
อะไรพอละแต่หลังมา
โอเคโอเค